สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง cryptopop นะครับก็วันนี้นะครับจะพามาดูนะครับบิตคอยน์ทำท่าทียังไงนะครับก็จากคลิปก่อนๆเนาะ 2-3 คลิปที่แล้วนะครับที่ผมบอกว่ามันมีสัญลักษณ์ไม่ดีแล้วล่ะมันเป็นสัญญาณของการอาจจะโดนปฏิเสธราคานะครับแล้วจะทำให้บิตคอยน์ตกมานะครับ แต่ทีเนี้ยอย่างที่ผมบอกเลยนะครับว่าในระยะยาวนะครับผมยังมองขึ้นอยู่เสมอ คืออย่าง indicator หลายๆตัวเนี่ยนะครับมันบ่งบอกแล้วนะครับว่าช่วงเวลาเนี่ยนะครับเป็นช่วงเวลาที่ต่ำที่สุดบางทีนะครับกราฟอะครับเวลามันจะขึ้นนะครับมันต้องเล่นนู่นเล่นนี่นะครับล้าง long ล้าง short ล้างอะไรไปเรื่อยๆนะครับแต่วันหนึ่งนะครับถ้ามันมีแท่งเขียวปริศนาขึ้นมาเนี่ยนะครับ มันจะขึ้นไปแรงมากๆนะครับก็ยังยืนยันนะครับว่าในบริเวณพวกเนี้ยนะครับระยะยาวนะครับขาขึ้นได้เปรียบกว่าขาลงโอเคครับทีนี้นะครับสองเส้นเนี้ยที่ผมรอคอยนะครับถามว่ามันตัดกันหรือยังนะครับต้องบอกตามตรงนะครับมันไม่ตัดกันนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับมันเหมือนจะตัดกันนะครับแต่อะไรครับมันหักหัวหนีกันเนาะก็มันอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับหักหัวหนีกันใช่ไหมครับแล้วสุดท้ายมันก็ต้องมาตัดกันอยู่ดีนะครับพอมันมาตัดกันเนี่ยนะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือมันจะเป็นการบ่งบอกนะครับว่าตลาดกระทิงเนี่ยอยู่เหนือกว่าตลาดหมีแล้วนะก็ประมาณนี้นะครับวันนี้นะครับมาให้ดูสั้นๆนะครับ ส่วนอุปกรณ์ตัวอื่นที่ผมเคยโชว์มาตั้งแต่ตอนจุดต่ำสุดนะครับคือทุกตัวมันโชว์ไปหมดแล้วนะครับว่าตรงนี้คือจุดต่ำสุดถามว่าบิตคอยน์อาจจะลงมาถึงได้ไหมก็ลงมาถึงได้นะครับถ้ามันลงมาจริงๆนะมันจะเป็นการลงที่ลงมาแตะปั๊บขึ้นไปเลยนะครับก็อย่างที่บอกนะครับจุดเข้าของแต่ละยอดเนี่ยนะครับผมก็จะไปบอกในห้องซิกเช่นเคยนะครับโอเคครับก็ประมาณนี้นะครับไปละครับบ๊ายบายครับและก่อนจากกันไปนะครับผมขอแนะนำเพื่อนๆนะครับให้รู้จักกับโบรกเกอร์ OKX นะครับโบรกเกอร์ OKX เนี่ยเขาขอติดต่อมาเป็น partner ผมเนาะสำหรับเพื่อนๆนะครับที่สนใจย้ายมาเล่น OKX นะครับก็สามารถสมัครผ่านลิงก์นี้ได้เลยนะครับสมัครผ่านผมนะครับเวลาเพื่อนๆเทรดนะครับไม่ว่าจะเป็น spot หรือ future นะครับทุกไม้นะครับจะได้การลดค่าธรรมเนียมถูกกว่าโบรกเกอร์อื่นแน่นอนและก็ได้ลดตลอดชีพด้วยนะครับใครสนใจก็สามารถย้ายมาเล่นโบรกเกอร์ OKX ได้เลยและใครนะครับที่สนใจซื้อคลิปสอนนะครับหรือว่าสนใจเข้าห้องซิกนะครับก็ add ไลน์ตรงนี้มาได้เลยนะครับแล้วก็มาคุยกันนะครับไม่ฟรีนะครับส่วนห้องฟรีเนี่ยจะมีลิงก์อยู่ใต้คลิปอยู่แล้วนะครับก็ไปกดเข้าได้นะครับไว้ให้เพื่อนๆคุยกันเนาะส่วนห้องซิกนะครับผมเอาไว้บอกจุดเข้าออกนะครับทุกไม้ที่ผมเล่นนะครับไม่ว่าจะเป็น spot หรือ future นะครับ จะบอกทุกไม้จุดเข้าจุดออกตรงไหนควรระวังนะครับก็จะคอยบอกหมดนะครับส่วนคลิปสอนนะครับก็จะเป็นสำหรับคนที่เขารู้สึกว่าเขาอยากเรียนรู้นะครับเขาอยากไปฝึกพัฒนาตัวเองอนาคตจะได้เก่งขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็ตีเองได้นะครับก็จะมีคลิปสอน basic นะครับสำหรับคนไม่มีพื้นฐานเลยนะครับตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับการตีแนวรับแนวต้านการตี Fibo นะครับก็จะเป็นพวกเบื้องต้นนะครับแต่ advance เนี่ยนะครับจะเป็นการดูในภาพระยะยาวเราควรจะใช้อุปกรณ์ตัวไหนให้เหมาะสมกับสถานการณ์นั้นมากที่สุดเราจะดูยังไงว่าจุดไหนคือจุดต่ำสุดจุดไหนคือจุดสูงสุดเราควรจะเข้าตรงไหนเราควรจะออกตรงไหนในระยะยาวก็จะเป็นการสอนคนละแบบกันเลยนะครับใครคิดว่าตัวเองเหมาะสมกับแบบไหนก็ติดต่อมาขอซื้อได้เลยนะครับโอเคครับก็ประมาณนี้นะครับไปแล้วครับบ๊ายบายครับ
This could be us. So back to what I was saying. Could be us.
Say please.